ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อน่าจะอยู่ในใจของพวกเราหลาย ๆ คนเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความมั่งคั่ง
ค่ะ ทำไมเราถึงเห็นคนบางกลุ่มนี้ ดูเหมือนจะสร้างฐานะได้ง่ายดายเหลือเกิน ในขณะที่คนส่วนใหญ่กลับต้องเอ่อดิ้นรนกันไปตลอด
ใช่เลยครับ การพูดคุยของเราวันนี้มาจากบทวิเคราะห์ที่มองลึกลงไปถึงสถาปัตยกรรมของเงินเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็กลไกที่อยู่เบื้องหลังความเหลื่อมล้ำคำถามสำคัญก็คือ ที่เราเห็นคนรวยคนจนต่างกันขนาดนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าระบบถูกสร้างมาให้เป็นแบบนี้แต่แรก หรือว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลล้วนๆว่าใครเก่งกว่า ใครตัดสินใจได้ดีกว่ากัน
อืม
ในวันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอในมุมที่ว่าความเหลื่อมล้ำเป็นผลลัพธ์ที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ของโครงสร้างระบบการเงินที่เราอยู่กันนี่แหละครับ
ค่ะ ส่วนดิฉันจะมาชวนมองอีกมุมหนึ่งนะคะ ว่าในยุคนี้เนี่ยปัจจัยส่วนบุคคลอย่างความสามารถในการปรับตัว หรือการรู้จักใช้เครื่องมือใหม่ๆเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความสำคัญเอ่อมากกว่าโครงสร้างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ก็ได้ค่ะ
ให้เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ในมุมของผมเนี่ย คนส่วนใหญ่ในระบบเศรษฐกิจปัจจุบันกำลังติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากับดักเชิงเส้น หรือ linear trap มันเป็นสมการง่าย ๆ ที่เอ่อที่น่าเศร้านิดหน่อยนะครับ คือรายได้ของเราจะเท่ากับอัตราค่าจ้าง คูณด้วยเวลาที่เราทำงาน
อือหือ
ไม่ว่าคุณจะเป็นศัลยแพทย์มือหนึ่งของประเทศที่ค่าตัวชั่วโมงละเป็นหมื่น หรือเป็นคนสวนที่ขยันขันแข็ง ทั้งสองคนก็มีเวลาจำกัดเท่ากัน คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน มันมีเพดานทางกายภาพที่เรากระโดดข้ามไปไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีกคือ มันมีกลไกที่มองไม่เห็นคอยซ้ำเติมอยู่เบื้องหลัง ที่เรียกว่าปรากฏการณ์คานทิลอนหรือ Cantillon Effect
อ๋อ Cantillon Effect
ใช่ครับ ลองนึกภาพง่ายๆครับ เวลาที่รัฐบาลหรือธนาคารกลางพิมพ์เงินใหม่เข้าระบบ เงินก้อนนั้นมันไม่ได้กระจายไปถึงทุกคนอย่างเท่าเทียมกันในทันที มันเหมือนเราเทน้ำลงบนกองทรายแห้งๆ น้ำมันจะไหลไปรวมกันที่แอ่งที่ใหญ่ที่สุดก่อน ซึ่งก็คือพวกสถาบันการเงิน ตลาดหุ้น ตลาดสินทรัพย์ คนที่อยู่ตรงนั้น คนที่ถือหุ้น ถืออสังหาริมทรัพย์ก็จะรวยขึ้นทันทีจากราคาสินทรัพย์ที่พุ่งสูงขึ้น ก่อนที่เงินนั้นจะค่อยๆ ไหลไปถึงมือคนทั่วไปในรูปของค่าจ้าง ซึ่งพอถึงตอนนั้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมันก็แพงขึ้นไปรอแล้วไงครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
นี่คือการถ่ายโอนความมั่งคั่งจากคนทำงานไปสู่คนที่มีทรัพย์สินอย่างเงียบๆและเป็นระบบเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีอีกปัจจัยที่ทรงพลังมากๆ คือ ภาษีความขาดแคลนหรือ Bandwidth Tax งานวิจัยชี้ว่าแค่ความกังวลเรื่องเงินไม่พอใช้ในแต่ละวันเนี่ย มันสามารถลดทอนศักยภาพสมองหรือ ไอ คิว ที่เราใช้งานได้ลงไปถึง สิบสามถึงสิบสี่ จุดเลยทีเดียวครับ
โห เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ ซึ่งมันเทียบเท่ากับการอดนอนมาทั้งคืนเลยนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนหาเช้ากินค่ำถึงอาจจะเลือกกู้เงินด่วนดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน แทนที่จะรอทำเรื่องกู้ที่ธนาคารซึ่งใช้เวลาเป็นสัปดาห์ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าดอกเบี้ยแพง แต่สมองเขาถูกภาษี ความกังวลเรื่องค่าข้าวเย็นนี้บดบังการตัดสินใจระยะยาวไปหมดแล้ว ดังนั้นสำหรับผมความเหลื่อมล้ำจึงไม่ใช่แค่เรื่องโชคหรือความขยัน แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่ถูกออกแบบไว้ในสถาปัตยกรรมของระบบครับ
โอ้โห เป็นการเปิดประเด็นที่หนักแน่นมากเลยค่ะ คือดิฉันเข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงมองแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยนะคะ ว่ากลไกที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่จริง แต่ดิฉันคิดว่าการมองแบบนั้นอาจทำให้เราพลาดการปฏิวัติครั้งสำคัญที่สุดในยุคของเราไป นั่นคือการเกิดขึ้นของอำนาจต่อรอง หรือ leverage ในรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า permissionless คือไม่ต้องไปขออนุญาตใคร
อืม permissionless
ใช่ค่ะ ในอดีตถ้าคุณอยากจะรวย คุณต้องมีอำนาจต่อรองจากทุน หรือแรงงาน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้คุณต้องไปขออนุญาตจากนายทุน จากธนาคาร หรือจากเจ้านาย แต่ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่เรามีอำนาจต่อรองจากโค้ด และอำนาจต่อรองจากสื่อ ลองคิดดูสิคะ ซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันที่เขียนขึ้นมาแค่ครั้งเดียว หรือวิดีโอความรู้ที่เราสร้างขึ้นแค่ชิ้นเดียว มันสามารถถูกทำซ้ำแล้วก็ส่งต่อไปยังคนนับล้านทั่วโลกได้ โดยมีต้นทุนส่วนเพิ่มเป็นศูนย์หรือ zero marginal cost นี่คือความมหัศจรรย์ที่ทำให้ทีมเล็กๆ ของผู้สร้าง WhatsApp สามารถสร้างมูลค่ามหาศาลระดับหลายแสนล้านบาทได้ โดยไม่ต้องมีโรงงานหรือพนักงานเป็นหมื่นคนเหมือนยุคอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ
ดังนั้นสำหรับดิฉันแล้ว ความแตกต่างที่แท้จริงในยุคนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าระบบกดขี่ใคร แต่อยู่ที่ว่าใครเข้าใจและเปลี่ยนกรอบความคิดของตัวเอง ไปใช้ประโยชน์จากเครื่องมือเหล่านี้ได้ก่อนกัน มันคือการเปลี่ยนไปใช้กรอบความคิดแบบความเสี่ยงที่ไม่สมมาตร หรือ asymmetric risk คือมองหาโอกาสที่เราลงแรงหรือลงเงินไปหนึ่งส่วน แต่มีโอกาสได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นร้อยหรือเป็นพันส่วน มันเหมือนการซื้อลอตเตอรี่ที่มีโอกาสถูกรางวัลสูงมากนั่นแหละค่ะ คุณลงเงินไปน้อยนิด แต่ถ้าถูกขึ้นมาชีวิตเปลี่ยนเลย นักลงทุนหรือผู้ประกอบการเก่งๆ จะมองหาลอตเตอรี่แบบนี้ในโลกธุรกิจตลอดเวลา ซึ่งนี่คือทักษะที่เรียนรู้ได้ ไม่ใช่สิ่งที่ระบบหยิบยื่นให้ค่ะ
ประเด็นเรื่อง permissionless leverage นี่น่าสนใจมากครับ แต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นความจริงแค่ครึ่งเดียว การบอกว่าใครๆก็เข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ มันฟังดูดีในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ การจะใช้เครื่องมืออย่างโค้ดหรือสื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เนี่ย มันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า ทุนมนุษย์ หรือ human capital ซึ่งก็คือความรู้ทักษะ และที่สำคัญคือเวลาและสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้
อืม
ผมสงสัยว่าการเข้าถึงความรู้บน YouTube มันมีต้นทุนแฝงหรือเปล่าครับ ทั้งเวลา ทั้งอุปกรณ์ ทั้งสภาพแวดล้อมที่ต้องเงียบพอให้เรียนรู้ได้ สิ่งเหล่านี้คือทุนที่คนจำนวนมากซึ่งทำงานสองจ็อบเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ไม่มีทางมีได้เลยนะครับ แล้วถ้าเราดูข้อมูลเชิงประจักษ์ล่ะครับ กราฟที่น่าตกใจมากคือกราฟช่องว่างระหว่างผลิตภาพและค่าจ้างในอเมริกา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นต้นมา ผลิตภาพของแรงงานพุ่งสูงเป็นอย่างต่อเนื่องเพราะเทคโนโลยี แต่ค่าจ้างที่แท้จริงกลับแทบไม่ขยับเลย
ค่ะ ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
นั่นบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าแม้เทคโนโลยีจะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น แต่ผลประโยชน์มหาศาลที่เกิดขึ้น มันไม่ได้ถูกแบ่งปันมายังแรงงานส่วนใหญ่ แต่มันไหลไปกองอยู่ที่เจ้าของทุน และผู้ที่อยู่บนยอดของพีระมิด นี่มันสวนทางกับแนวคิดที่ว่าเทคโนโลยีคือเครื่องมือปลดแอกสำหรับทุกคนไม่ใช่หรอครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แต่ดิฉันมองว่าคุณกำลังใช้กรอบคิดของโลกเก่า มาวัดผลลัพธ์ของโลกใหม่นะ การที่ค่าจ้างในระบบเดิมไม่เพิ่มขึ้น มันยิ่งเป็นเหตุผลให้เราต้องออกจากเกมนั้นใช่ไหมคะ แล้วที่คุณพูดถึงทุนมนุษย์ ดิฉันเห็นด้วยว่ามันสำคัญ แต่ขอแย้งว่าอุปสรรคในการสร้างมันได้ลดลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์แล้วนะ ดิฉันไม่ได้กำลังพูดถึงโลกในอุดมคติ แต่กำลังพูดถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ลองดูขบวนการอย่าง FIRE หรือ Financial Independence Retire Early สิคะ
อ่าครับครับ กลุ่ม FIRE
คนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มมหาเศรษฐีหรืออัจฉริยะด้านเทคโนโลยีเสมอไปนะคะ มีทั้งพยาบาล ครู หรือพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ที่ตัดสินใจว่าจะไม่เล่นตามเกมเดิมๆ พวกเขาศึกษาหาความรู้เรื่องการเงินการลงทุนอย่างจริงจัง ซึ่งความรู้ส่วนใหญ่ก็หาได้ฟรีๆจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีวินัยสุดขีด เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินให้ตัวเองก่อนเกษียณ ดิฉันสงสัยว่าคุณมองว่าขบวนการ FIRE เป็นแค่เรื่องราวความสำเร็จของคนกลุ่มเล็กๆ ที่มีเงื่อนไขพิเศษ อย่างเช่น ไม่มีภาระทางครอบครัว หรือมีรายได้สูงอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อืม
เพราะในมุมของดิฉัน พวกเขาคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่าเอเจนซี่หรืออำนาจในการตัดสินใจของปัจเจกบุคคล สามารถเอาชนะ structure หรือโครงสร้างของระบบได้จริง ๆ ค่ะ พวกเขาไม่ได้รอให้บริษัทขึ้นเงินเดือน หรือรอให้รัฐบาลมาช่วย แต่พวกเขาสร้างเกมของตัวเองขึ้นมาค่ะ
ผมยอมรับว่าเรื่องราวของกลุ่ม FIRE นั้นสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเยี่ยมเลยครับ แต่คำถามของผมก็คือ มันเป็นโมเดลที่สามารถปรับใช้กับคนส่วนใหญ่ได้จริงหรือ ที่เรียกว่า scalable อะครับ หรือมันเป็นแค่ทางออกสำหรับคนกลุ่มน้อยที่มีวินัยและความรู้ในระดับที่ไม่ธรรมดา มันเหมือนกับการที่เราเห็นนักกีฬาวิ่งร้อยเมตรได้ต่ำกว่า สิบ วินาที แล้วบอกว่ามนุษย์ทุกคนก็ทำได้ถ้าพยายามมากพอ ซึ่งในความเป็นจริงมันมีปัจจัยอื่น ๆ อีกมาก และนี่นำผมกลับมาที่ประเด็นภาษีความขาดแคลนอีกครั้งครับ
ค่ะ
ผมอยากจะย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องของทัศนคติหรือการขาดวินัย แต่มันเป็นสภาวะทางชีววิทยาของสมองที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เวลาที่เราเครียดจัดๆ หรือกังวลเรื่องปากท้อง ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งมันไปกดการทำงานของสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ การวางแผนระยะยาวและการควบคุมตัวเอง
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือเมื่อสมองของคุณเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดหรือ survival mode สมองส่วนที่ทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่มีเหตุผล มันจะถูกปิดการใช้งานไปชั่วคราว การเรียกร้องให้คนในสภาวะนั้น มีวินัยหรือคิดแบบนักลงทุน ก็ไม่ต่างอะไรกับการบอกให้คนที่กำลังจมน้ำให้ตั้งสติแล้วว่ายน้ำช้าๆ มันเป็นการเพิกเฉยต่อข้อจำกัดทางชีววิทยาที่ทรงพลังมากครับ
ดิฉันไม่ได้ปฏิเสธข้อจำกัดทางชีววิทยานั้นเลยค่ะ แต่มนุษย์เราก็มีความสามารถในการสร้างเครื่องมือมารับมือกับข้อจำกัดของตัวเองไม่ใช่เหรอคะ เราบินไม่ได้เราเลยสร้างเครื่องบิน เราวิ่งไม่เร็วเราเลยสร้างรถยนต์ ในกรณีนี้กรอบความคิดหรือ mental model ก็คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการรับมือกับสภาวะนั้นได้ ดิฉันขอยกตัวอย่างหลักการการคิดย้อนกลับหรือ inversion ของชาลีมังเกอร์อีกครั้ง เพราะมันสำคัญมาก
ครับ
แทนที่จะถามว่าทำอย่างไรถึงจะรวย ซึ่งเป็นคำถามที่กว้างและน่ากลัว เขาให้เราถามกลับกันว่า อะไรที่รับประกันได้เลยว่าจะทำให้เราจนตลอดชีวิตคำตอบมันจะชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ การสร้างหนี้บริโภคดอกเบี้ยสูง การพนัน การใช้ยาเสพติด การเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ การไม่ดูแลสุขภาพ พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือหลุมพราง เราก็แค่สร้างระบบในชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นอย่างจริงจัง
อือฮึ
นี่ไม่ใช่การคิดบวกแบบโลกสวยนะคะ แต่มันคือการใช้ตรรกะเพื่อสร้างเกราะหรือ firewall ป้องกันตัวเองจากความผิดพลาดร้ายแรง ซึ่งพอเราทำแบบนี้ได้ความกดดันในชีวิตมันจะลดลงอย่างมหาศาล และนั่นจะทำให้เรามีพื้นที่ว่างในสมอง หรือมี mental bandwidth เหลือพอที่จะคิดเรื่องระยะยาวได้มากขึ้น มันคือการเปลี่ยนจากโหมดดับไฟเฉพาะหน้า มาเป็นการออกแบบชีวิตเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟไหม้ตั้งแต่แรก คุณไม่คิดว่านี่เป็นทักษะที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้เหรอคะ
เป็นหลักการป้องกันความเสี่ยงส่วนบุคคลที่เฉียบคมมากครับ แต่ผมกังวลว่ามันอาจจะได้ผลกับคนที่ยังมีพื้นที่ว่างให้พอขยับตัวได้บ้าง แล้วถ้าตัวระบบเองกำลังจะพัฒนาไปในทางที่ลดทอนพื้นที่ว่างนั้นลงเรื่อยๆ จนเราแทบไม่มีทางเลือกให้หนีเลยล่ะครับ ประเด็นนี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในแวดวงการเงินตอนนี้ นั่นคือ สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง หรือ ซี บี ดี ซี
อ๋อ ซี บี ดี ซี ที่กำลังจะมา
ใช่ครับ ที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังพัฒนากันอยู่ ในแง่หนึ่ง มันอาจจะดูสะดวกสบายทำให้การชำระเงินรวดเร็วขึ้น แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันอาจนำไปสู่การสอดส่อง และควบคุมทางการเงินในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน รัฐบาลสามารถโปรแกรมเงินได้เลยว่า เงินช่วยเหลือจำนวนนี้ต้องใช้ภายใน สามสิบ วันเท่านั้น หรือใช้ซื้อได้แค่สินค้าที่จำเป็น ห้ามใช้กับสินค้าฟุ่มเฟือย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่โครงสร้างเดิมกำลังปรับตัวเพื่อรวบอำนาจและควบคุมทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จมากขึ้น มันไม่ใช่การปลดปล่อย แต่เป็นการสร้างกรงที่มองไม่เห็นที่สมบูรณ์แบบที่สุดขึ้นมา แล้วกลยุทธ์ส่วนบุคคลจะมีความหมายอะไร ถ้ากติกาของเกมถูกเปลี่ยนให้เราเป็นฝ่ายแพ้ตั้งแต่แรกครับ
ตรงนี้ดิฉันมองต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ คุณมองว่าการมาของ ซี บี ดี ซี คือสัญญาณของความแข็งแกร่งของระบบเก่า แต่ดิฉันกลับมองว่ามันคือสัญญาณของความอ่อนแอและความกลัวต่างหากค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ
ทำไมระบบเก่าถึงต้องพยายามสร้างเครื่องมือควบคุมที่ทรงพลังขนาดนั้นขึ้นมา ก็เพราะพวกเขารู้ว่ากำลังมีคู่แข่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นอย่างไงล่ะคะ การเกิดขึ้นของบิตคอยน์ในปี สองพันเก้า มันคือการตอบโต้ต่อวิกฤตการเงินที่เกิดจากความล้มเหลวของระบบรวมศูนย์โดยตรง และมันก็ยังคงอยู่และเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ หรือลองดูความเคลื่อนไหวล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กลุ่มประเทศ บริกส์ เริ่มหารือกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับการสร้างระบบชำระเงินของตัวเอง เพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ นี่คือรอยร้าวขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นบนกำแพงของระบบการเงินเดิมนะคะ
อืม จริงครับ
เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างโครงสร้างเก่าที่พยายามควบคุมทุกอย่าง กับเทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ๆ ที่พยายามสร้างทางเลือก ดังนั้น โอกาสที่แท้จริงในยุคนี้จึงไม่ได้อยู่ในการรอให้ระบบเก่าปฏิรูปตัวเอง ซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่อยู่ในการเลือกที่จะเข้าร่วมสร้างและใช้ประโยชน์จากระบบใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้น นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นรายใหม่ เข้ามาท้าทายผู้เล่นเดิม ไม่ใช่การยอมจำนนต่ออำนาจที่เพิ่มขึ้นของระบบเก่าค่ะ
โดยสรุปแล้วสำหรับผมนะครับ แม้จะมีเรื่องราวความสำเร็จส่วนบุคคลที่น่าทึ่ง และเครื่องมือใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น แต่ตราบใดที่กลไกเชิงโครงสร้างที่ทรงพลังอย่างปรากฏการณ์คานทีลอน ที่คอยสูบความมั่งคั่งจากล่างขึ้นบน และกับดักทางชีววิทยาอย่างภาษีความขาดแคลน ที่คอยฉุดรั้งคนส่วนใหญ่เอาไว้ ยังคงทำงานอยู่ มันก็จะยังคงเป็นพลังหลักที่กำหนดผลลัพธ์ทางการเงินของสังคมในภาพรวมเลยครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง จึงจำเป็นต้องมุ่งเป้าไปที่การออกแบบสถาปัตยกรรมของระบบใหม่ให้มีความเป็นธรรมมากขึ้นครับ
ในทางกลับกัน ดิฉันยังคงเชื่อมั่นว่า ในยุคที่เทคโนโลยีได้ทลายกำแพงทางเศรษฐกิจลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปัจจัยชี้ขาดได้เปลี่ยนจากโครงสร้างที่เราเกิดมาเจอ มาสู่กลยุทธ์ส่วนบุคคลที่เราเลือกที่จะใช้ค่ะ ความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิต การปรับตัวให้เข้ากับเครื่องมือใหม่ ๆ และการมีกรอบความคิดที่ถูกต้อง จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมทางการเงินของเรา ความมั่งคั่งในอนาคต จะถูกสร้างขึ้นโดยผู้ที่ลงมือสร้างเกมของตัวเอง ไม่ใช่โดยคนที่นั่งรอให้คนอื่นมาเปลี่ยนกติกาให้ค่ะ
ครับ เป็นที่ชัดเจนว่าความจริงนั้นซับซ้อน และทั้งโครงสร้างของระบบที่เหมือนกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก กับทางเลือกและการตัดสินใจของปัจเจกบุคคลที่เหมือนการพายเรือทวนน้ำต่างก็มีบทบาทสำคัญในการกำหนดภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจที่เราเห็นกัน
และการทำความเข้าใจมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วทั้งสองด้านนี้ ก็ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของสถาปัตยกรรมแห่งคุณค่านี้ได้ลึกซึ้งและครบถ้วนยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ะว่ายังมีอีกหลายแง่มุมในเนื้อหานี้ที่รอให้เราไปสำรวจกันต่อไป